สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ใกล้ตัวเราทุกคนมากๆเลยนะคะ เรื่องกรรมค่ะ
ครับผม
ซึ่งเราอ้างอิงจากธรรมเทศนาของพระมหาบุญช่วยปัญญาวชิโรนะคะ ท่านเทศไว้ในช่อง YouTube ฟังเรื่องกรรม 2.0 ท่านบอกว่าทุกการกระทำเนี่ยมันมีผลตามมาเสมอเหมือนเงาตามตัวเราไป หรือไม่ก็เหมือนล้อเกวียนที่ต้องหมุนตามรอยเท้าโคไปตลอด
ครับหัวใจสำคัญเลยที่พระท่านเน้นย้ำก็คือเรื่องของเจตนานะครับ หรือแบบความตั้งใจที่อยู่เบื้องหลังการกระทำของเรา ไม่ว่าเราจะแค่คิดจะพูดหรือลงมือทำอะไรลงไป เจตนานี่แหละครับ เป็นตัวตัดสินเลยว่ากรรมนั้นจะเป็นกุศลคือเป็นบุญ หรือว่าเป็นอกุศลเป็นบาป
อืม ค่ะ
แล้วผลของมันไม่ว่าดีหรือร้าย ก็จะตามเราไปแน่ๆ ไม่ช้าก็เร็วครับ
ค่ะ แล้วประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ เลยจากที่ฟังธรรมเทศนามาก็คือ ท่านเน้นว่ากฎแห่งกรรมนี่มันเป็นสากลจริง ๆ ขนาดที่ว่าแม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอง ท่านทรงหลุดพ้นแล้วนะ แต่ก็ยังต้องทรงเผชิญกับผลกรรมเก่าที่เคยทำไว้ในอดีตชาติเหมือนกัน
ใช่ครับครับ จุดเนี้ยแบบโอ้โหแสดงให้เห็นความยุติธรรมของกรรมแบบชัดเจนมากๆเลย พระท่านยกตัวอย่างนะครับ อย่างตอนที่พระพุทธองค์ทรงกระหายน้ำมาก แต่พอไปเจอแหล่งน้ำกลับเจอแต่น้ำขุ่น ทั้งที่แม่น้ำใสๆก็อยู่ไม่ไกลเท่าไหร่
อ๋อค่ะ
เหตุผลก็เพราะว่าในอดีตชาติหนึ่ง ท่านเคยเป็นนายโคบาล แล้วเหมือนไปห้ามวัวไม่ให้ดื่มน้ำขุ่น คือเจตนาดีนะ อยากให้วัวได้ดื่มน้ำใสๆ แต่การกระทำนั้นมันก็ยังไปขัดขวางความต้องการของสัตว์อื่น แม้จะนิดเดียวก็ตาม แต่กรรมก็ยังส่งผลมาจนได้
โห แค่นั้นเองเหรอคะ
ครับ หรืออีกเรื่องที่ชัดมาก คือการที่พระองค์ทรงถูกใส่ร้ายป้ายสีอย่างรุนแรง จากนางสุนทรีแล้วก็นางชินจามานาวิกา
อืม เคยได้ยินเรื่องนี้ค่ะ
ครับ ซึ่งผลกรรมนี้ก็มาจากการที่ในอดีตชาติ ท่านเคยเผลอ พลั้งปาก ไปกล่าวล่วงเกินพระปัจเจกพุทธเจ้า แล้วก็พระอรหันตสาวกเข้า เรื่องพวกนี้มันตอกย้ำเลยนะครับว่า กฎแห่งกรรมนี้มันเที่ยงธรรมจริง ๆ ไม่มีเว้นให้ใครเลย
พอฟังแบบนี้แล้วก็อดคิดไม่ได้นะคะว่า ถ้าเรื่องเล็กๆน้อยๆในอดีตมันยังตามมาส่งผลได้ขนาดนี้แล้วเราควรจะมองการกระทำในปัจจุบันของเรายังไงดีล่ะคะ คือควรจะระแวงไปหมดเลย หรือว่าจริงๆแล้วเรายังพอมีความหวังที่จะสร้างสิ่งดีๆได้มากกว่ากัน
อ๋อ คำสอนท่านชี้ไปทางหลังมากกว่าครับ คือพอเรารู้แล้วว่ากรรมเก่ามันมีอยู่จริง แล้วก็อาจจะส่งผลเมื่อไหร่ก็ได้เนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการกระทำของเราในปัจจุบันนี่แหละครับ เราเลือกได้ว่าจะสร้างเหตุปัจจัยแบบไหน พระท่านเปรียบเทียบไว้ดีมากครับ การทำความดีเนี่ย เช่น ให้ทาน รักษาศีล หรือการภาวนา ก็เหมือนเราสร้างที่พึ่งที่มันร่มเย็นให้ตัวเอง เหมือนได้อาบน้ำเย็นๆ สบายใจ
ค่ะ
ส่วนการทำความชั่ว มันก็เหมือนเราเอาตัวไปอยู่ใกล้กองไฟ หรือไปเดินบนหนาม มันก็มีแต่จะร้อนรนเป็นทุกข์ใช่ไหมครับ
อืม เห็นภาพเลยค่ะ แล้วอย่างความเชื่อที่คนชอบพูดกันเรื่องสะเดาะเคราะห์ หรือบางคนก็บอกว่าตัดกรรมได้เนี่ย อันนี้ในคำสอนของพระท่านมองยังไงคะ
ครับครับ เรื่องนี้คนถามเยอะ ตามธรรมเทศนาที่ท่านสอนไว้นะครับ การจะไปลบล้างหรือไปตัดกรรมเก่าที่เราเคยทำไปแล้วเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ครับ ขนาดพระพุทธเจ้าเองอย่างที่เล่าไป ท่านก็ยังต้องทรงรับผลกรรมเก่าเลย
อ๋อ ค่ะ
วิธีรับมือที่ดีที่สุดก็คือการเร่งสร้างกรรมดีใหม่ๆ ให้มันเยอะๆ ให้บุญกุศลที่เราทำในปัจจุบันเนี่ยมันมีกำลังมากพอ คือให้มันส่งผลดีก่อน หรืออย่างน้อยก็ช่วยบรรเทาผลกรรมไม่ดีในอดีตให้มันเบาลงไปได้บ้าง แล้วก็แก่นสำคัญที่สุดที่พระท่านเน้นมากๆเลยก็คือ ความไม่ประมาทครับ หรือบาลีว่า อัปปมาโทอมตังปะทัง
อัปปมาโทอมตังปะทัง
ครับ ซึ่งแปลว่า ความไม่ประมาทคือหนทางสู่ความไม่ตาย หรือพระนิพพานเลยนะครับ
หอความหมายลึกซึ้งมากค่ะ
ครับ มันคือการที่เราต้องมีสติกำกับอยู่ตลอดเวลา รู้ตัวทั่วพร้อมอยู่เสมอ ไม่ปล่อยให้ใจเรามันไหลไปตามอำนาจกิเลสง่ายๆ อาจจะฝึกง่ายๆ จากการรู้ลมหายใจ หรือรู้ทันความคิดความรู้สึกที่มันผุดขึ้นมา ท่านเปรียบเทียบว่า คนที่ประมาทเนี่ยก็เหมือนคนที่ตายไปแล้ว ทั้งๆที่ยังหายใจอยู่เลยนะ
อืม
แต่ในทางกลับกัน คนที่ไม่ประมาทถึงแม้ร่างกายจะแตกดับไปแล้ว จิตที่ฝึกมาดีแล้ว ก็ยังไปสู่สุคติได้ ท่านว่ายังชื่อว่าไม่ตายจากคุณงามความดี
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าหัวใจสำคัญของการเข้าใจเรื่องกรรมจริง ๆ แล้ว ไม่ใช่เพื่อให้เราไปกลัวอดีตที่ทำไปแล้ว แต่เหมือนเป็นเข็มทิศให้เราในปัจจุบันมากกว่าใช่ไหมคะ ว่าให้เราสร้างปัจจุบันขณะนี้ให้ดีที่สุด ด้วยความใส่ใจไม่ประมาท เพราะรู้ว่าทุกขณะจิต ทุกการกระทำที่เราเลือกทำวันนี้เนี่ย มันกำลังก่อร่างสร้างอนาคตของเราอยู่
ถูกต้องเลยครับ เป็นการเปลี่ยนมุมมองเลยนะ จากความกลัวมาเป็นความรับผิดชอบ แล้วก็การเห็นคุณค่าของการกระทำในปัจจุบันแทน พอเราเข้าใจแบบนี้แล้วเนี่ย การทำดี การละเว้นความชั่ว การฝึกฝนจิตใจ มันก็ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป แต่มันคือเครื่องมือที่เราใช้สร้างชีวิตของเราเองได้เลยครับ
ฟังแล้วรู้สึกมีพลังขึ้นมาเลยนะคะ เหมือนกับว่าเราเนี่ยแหละมีอำนาจในการกำหนดทิศทางชีวิตตัวเองจริง ๆ ผ่านการกระทำในปัจจุบันของเราเอง
ครับผม และก่อนจะจากกันวันนี้นะครับ มีคำถามอยากจะฝากให้ลองกลับไปคิดกันดูเล่นๆนะครับ คือในเมื่อสิ่งที่เราเป็นอยู่ หรือสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ทุกวันนี้เนี่ย มันก็เป็นส่วนหนึ่งของผลรวมจากกรรมในอดีตของเราใช่ไหมครับ แล้วการกระทำความคิดคำพูดของเราในแต่ละวัน ตอนนี้เลยเนี่ย มันกำลังสร้างอนาคตในวันข้างหน้าของเราให้เป็นแบบไหนกัน เรากำลังเลือกหว่านเมล็ดพันธุ์อะไรลงไปในแปลงชีวิตของเราเองอยู่ครับ